ฉันพี่น้องยายวันน่ะเกินไปแล้วเลี้ยงหมาคอยว่าแม่นหมูบัดที่นี่อีลิงกับอีแหลมโอ้ยกลัวแม่นหมูตอนนี่ขนาดบ่ทันได้พัดขนแล้วอยู่โตมันแตกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาออกมาดูบัดที่นี่ สองสามอุ้ยออกมาเลยอู้เขาใครๆก็รู้พวกแกรักฉันใช่ไหมโอ้เขาสวยรักรักรักฮักฮักฮักสวยอย่าไปฮักมันนี่น้อยๆนะนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อยายวันเลี้ยงหมาสองโตพี่น้องอันอีลิงกับอีแหลมกวายมันหมูว่าขนาดบ่ทันได้เห็นหมันนี่โตแตกแล้วเฮามาเบิ่งกันที่โตแรกก่อนพี่น้องเอาสิว่าไปเนาะคันพี่น้องสิถามว่าไปยังเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้มันอายุหน่อยกว่าเดี๋ยวเอาอีแหลมก่อนเอ้ยเอาอีลิงเอออีแหลมแม่เอิ้นซื้อมาพิษพิษถือๆอยู่นี่
ทำไม
มายืนฟังนี่มันจังได้เห็นคานิว่าน้ำ <laughs> มายืนฟังนี่เออพี่น้อง เจ้าเบิงเด้ออันนี้อันนี้อีแหลมอีแหลมนี่อายุหน่อยกว่าพี่น้องโปรตีนออกไปเพราะอันนี้มันเป็นของคานิว่าเท่านั้นเพราะว่ามันกินคานิว่าหลายอีแหลมนี่ปกติยายวันจับเบิงดูมันสิย่านตกได้นี่พี่น้องอันคอยสอบถามเนี่ยว่าน้ำหนักมันเป็นแบบนี้อีหลีบออีแหลมนี่กินหลายอยู่แต่ว่าก็ตามสัดส่วนยายวันอุ้มขึ้นมาให้เบิงแน่จักหน่อย ตามสัดส่วนนั่นแหละเพราะว่าเออยานยานยานพุ่งกับพ่อพุ่งดิวแต่ว่ากับน้ำหนักพอดีล่ะพี่น้องคอยว่ากำลังผัดขนเนาะอันนี้ผัดขนกับเป็นสัดส่วนปกติถึงแม้สิกินคานิว่าล่ะกะอุดมไปด้วยโอเมก้าสามหกซอยบำรุงขนและผิวหนังเนาะพี่น้องขนสวยเงางามสุขภาพดีเห็นนะมันมีหลายรสได้พี่น้องต้องไปหาเลือกเอาเนาะมีหอดอาหารแมวแต่ว่าอันนี้คือสุขภาพดีแห้งได้พี่น้อง
โอ้ยลูกกูย่านลูกกูย่าน แต่ว่าบอมันดีเกิน
มันดีกันนะสวยกินและสวยโตแตกอยู่นี่โอ้ยมากหลายแสบหลายคานิว่านี่พี่น้องมันอันนี้ตัวนี้เด้อมันนี่อันนี้ปกติมาเบิ่งบัตรที่นี่ตัวนี้
ไอ้ลูก
แม่ มันนี่พี่น้องใส่โคตรต่างกันบ่ต้องวางบ่ต้องวางอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
ให้เขานั่งคานิว่าก่อน
มันไม่เห็นพุงเอาขึ้นมาเลยจ้า <laughs> กลัวมันถังแก๊สเคลื่อนที่วะ บ่ทันได้ปัดขนแล้วอยู่โตแตกไปแล้วลูกคอยพี่น้องเจ้าเบิ้งโหลดสองใส่โคตรบ่คือกันเลยเบิ้งดีๆพี่น้อง โคตรใหญ่อ่ะคือมันใหญ่มากอะทุกคนยายวันดูพุงดิดูพุงดูพุงอันนี้บ่แม่นอ้วนคนได้อ้วนแท้ว่า
อ้วนเนื้ออ้วนเนื้ออ้วนเนื้อ
คือใหญ่มากอันเนี้ยน่าจะประมาณสี่เดือนได้ปะยังผัดขนไม่เสร็จเลยทุกคนแต่ว่าตัวแตกไปแล้วอะเรื่องรูปเด้อพี่น้องเบิ้งยายวันเอาดีๆเบิ้งสิรูปให้มันที่นี่พูดน่ะ
เออเขาจะลาข้อมือหน่อยค่ะ
ขอมือที่สูงหน่อยตีขอมือที่สูงหน่อยตี
ได้อ่ะข้อมือหน่อยค่ะเข้าใหม่
วันนี้นี่เบิ้งเสียงอุ้มพร้อมกันสองตัวได้วันนี้นี่ยายวันมานี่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  ที่หลังนะแยกเจ้าบ่ต้องเทคานิว่าหลายเด้อมันกินหลายนะทั้งรสแซลมอนรสแกะแล้วก็รสไก่น่ะ ค่อยๆเทเทละหน่อยเทละหน่อยเพราะว่าเทหลายมันก็กินหลายเอาแงเข้ามา
โอ้โหลูกกู
บัดนี้นี่พี่น้องเด้อเบิ่งเด้ออุ้มอุ้มพร้อมกันสองโตว่าอย่าไปยืนมุมนั้นอย่าไปยืนมุมนั้นเออมุมนั้นซีนบ่ค่อยดีต้องมุมนี้เท่านั้น
มุมนี่
ต้องมุมนี้เท่านั้น เบิ่งดูว่านี่อุ้มอุ้มดีๆอุ้มเห็นขี้โพอุ้มเห็นขี้โพ
อ่า
นี่โปรตีนคอยนี่แต่มันขัดขวางสายตา
อุ้มอุ้มมันอุ้มให้เห็นยังก่อน
อุ้มเห็นขี้โพอุ้ยอย่าอย่าอย่ามันจะหาเหตุ <laughs> มันแตกไล่พอ เหี้ยมันแตกไล่ขี้โพด
เจ้าของว่าอุเบนที่โพนกะ
มันโอ้ยมันบ่เป็นตะเบิงนะโอ้ยมันแตกไล่เอ้ยเอาปีดบ่ไปเอาออกดึงมาอุ้มดีๆอุ้มดีๆอุ้มดีๆพี่น้องเบิ่งโลด
มันปวดแขน
อีนี่อายุหลายกว่าหนึ่งเดือนอีนี่อายุหน่อยกว่าหนึ่งเดือนเจ้าเบิ้งโลดพี่น้องกูโตมันคนละไส้อุ้มอุ้มแบบไปเห็นขี้โพย่อยๆนะ
ก็มันหนักอ่ะ
มันหนักมันโคตรจะหนักตัวนี้สิผู้น่าโคตรต่างเลยว่าอันนี้เป็นพี่หนึ่งเดือนอันนี้เป็นน้องหนึ่งเดือนบอกแล้วว่าต่อไปเนี่ยอย่าให้กินเยอะนี่ประธานว่าท่านได้พัดค้นแล้วอยู่ลูกข่อยโตแตกเบิดแล้วแม่มันนี่
โอ้ปวดแขน
ปวดแขนปวดแขนปวดแขนแต่ว่าอีนี่เบาเด้แต่ว่างตัวนี้เด้แต่อีนั่นหนัก
ไม่พี่จะเช็ดหน้าให้
โอ้ เป็นหมูตอนแล้วอีสากสิงล่างบอกว่าเพราะว่าตอนนั้นที่ไปหาหมอน่ะเรียบร้อยเด้หลังจากกลับมาหาหมอแล้วเปลี่ยนร่างว่านอนทางขาบัดนี้
จะจริงจังจะจริงจังจะจริงจัง้จะจริงจังจริงจะ
บ่ค่อยเฮาความเด้ตัวนี้น่ะ บุ ย โตแตกแล้วเรียบร้อย
จริงจริง จริงจริงจริง จริงจริงจริง
เฉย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 บุ้ยเบิ่งดูมันบ่คือหมาเด้พุ่นน่ะ คือแลกคูนนี่ตอนนี้
หนูเป็นหมีเพนด้า